สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหาร เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการหาร ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกคณิตศาสตร์เรื่องการหาร แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารได้อย่างถูกต้อง เราก็จะมาเริ่มในใบงานที่แปดกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งมีมะนาว ยี่สิบสี่ ผล จัดเป็นกอง กองละ แปด ผล จะได้กี่กอง ครูก็นับมะนาวนะคะ ออกมา แปด ผล และจัดเป็นกองที่หนึ่ง จำนวนมะนาวที่เหลือนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ลบแปด หรือมะนาวที่ยังไม่ได้มาจัดเป็นกองนั่นเองนะคะ ก็ลองนับดูนะคะ ว่ามะนาวที่ยังไม่ได้มาจัดเป็นกองเนี่ยเหลือกี่ผล ซึ่งมะนาวที่เหลือนะคะ ก็เหลือทั้งหมด สิบหก ผลจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำเลข สิบหก ไปใส่เตรียมไว้ในบรรทัดที่สอง ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จากมะนาวที่มีเหลืออยู่ สิบหก ผลเนี่ย ครูจะนับออกมาอีก แปด ผลนะคะ และจัดเป็นกองที่สอง จำนวนมะนาวที่เหลือนะคะ ก็เท่ากับ สิบหก ลบแปด ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็นำมะนาวที่เหลือนะคะ มาจัดเป็นกองละ แปด ผล จัดเป็นกองที่สามนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ ดึง แปด นะคะ ลงมาในช่องด้านล่าง ดังตัวอย่างได้เลยค่ะ จำนวนมะนาวที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้นับนะคะ ก็คือ แปด ลบแปด ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เมื่อจัดกองมะนาวจนจำนวนเป็นศูนย์แล้ว นั่นก็แสดงว่าเราได้จัดกองมะนาวนะคะ ครบทุกผลแล้วนั่นเองค่ะ ในบรรทัดต่อมานะคะ เขาก็ได้ให้ข้อความมาว่ามีมะนาว ยี่สิบสี่ ผล จัดเป็นกองกองละ แปด ผลจะได้ให้นำเลขสามนะคะ ใส่ลงไปในช่องว่าง เพราะเราแบ่งมะนาวได้ทั้งหมด สาม กอง จากนั้นนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า ยี่สิบสี่ หาร แปด เท่ากับ สาม ยี่สิบสี่ ก็จะมาจากจำนวนมะนาวทั้งหมด แปด ก็จะมาจากจำนวนมะนาวในแต่ละกอง และ สาม ก็คือจำนวนกองที่เราสามารถแบ่งได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในใบงานที่เก้า ในข้อที่หนึ่งนะคะ มีหอยทาก ยี่สิบสี่ ตัวจัดกลุ่มกลุ่มละ แปด ตัวจะได้กี่กลุ่ม สำหรับใบงานที่เก้านะคะ ก็ไม่ค่อยยากนะคะ ให้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ และจำนวนของกลุ่มหรือกองที่แบ่งได้นะคะ เรามาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะต้องเขียนเป็น ยี่สิบสี่ หาร แปด เท่ากับ สาม ยี่สิบสี่ ก็มาจากจำนวนหอยทากทั้งหมด แปด มาจากจำนวนหอยทากในแต่ละกลุ่ม และ สาม คือจำนวนกลุ่มที่แบ่งได้ซึ่งตอบด้านล่างนะคะ ก็ให้ตอบว่า สาม กลุ่ม ซึ่งนักเรียนก็สามารถสังเกตจำนวนกลุ่มหรือกองได้ง่ายๆ จากรูปภาพที่ครูมีให้ได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการหารในหัวข้อ การเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการหาร ในคลิปนี้นะคะ ครูก็มีภาระงานนะคะ ใบงานที่ แปดถึงสิบ ซึ่งใบงานที่ สิบ นะคะ ครูก็ไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดู แต่ก็มีความคล้ายคลึงกับใบงานที่ เก้า นะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ